แต่พี่บอกก่อนนะว่าไปอะไปในฐานะ ดี ดับเบิลยู นะอ้วน
รู้เรื่องฮะ
พี่จะได้เห็นน้องอ้วนคนเดิมของพี่ละ อ้วนสุดขาว
<laughs>
อ้วนมาละ
อืม
โอ้ย สภาพกูจะไปช่วยเขาจริงไหมเนี่ย ผมขอสิบห้าคน
สิบห้า
ใช่ เพราะผมต้องการให้เรื่องจบเร็ว ไม่เร็วขนาดนั้นแต่ก็พยายามจะบีบให้จบ ให้ได้อะ
อืม สิบห้า จะพยายามแล้วกันน้องพี่ยังไม่รับปากนะ
แต่แต่ว่าพี่เอาผมเข้าคืนนี้ก่อนได้ไหม
ได้นะพี่ทักไปแล้วมันไม่ตอบสามคนมึงเสียคอนเนอร์
อันนี้ขอถามหน่อยครับที่พี่บิลลี่คิดเรื่องสิบห้าคนคือติดเรื่องวีซ่าใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ใช่ใช่วีซ่า
ถ้าสมมุติพวกผมมันยังมีคนมีคนที่มีวีซ่าถึงสิบห้า
ใช่ถ้าเกิดว่าคนที่มีไอ้นั่นน่ะมันมันไปต่อได้นะคนที่เคยมีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่แค่ไปเข้าห้องต่อ
คือจะ
สวัสดีวัยรุ่นยืนทำอะไรกัน
คุณธุระอยู่ครับเจี๊ยบ
ขอ ทลาอะไรฟังด้วยได้ไหม
นายอยู่ แต่อยู่เงียบๆนะ
โอเค
ใช่ครับเอาโนโตโอเวอร์ไปด้วย
ขอเก็บรถหน่อยได้ไหมคะ
เพราะพูดตรงๆว่าเรื่องจำนวนคนแม่งไม่ไหววะสู้ไม่ไหวจริงเฮีย ถ้าเรื่องฝีมือถ้าเรื่องฝีมือมันสู้ได้อยู่แล้วเว้ย
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบคนเอาอะไรไปสู้พี่ เนี่ยผมดูทรง ต้องทำสวิปเบสว่ะ ต้องลงทุนทำสวิปเบส
ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ว่าใช้
ไม่แล้วแล้วแล้วไม้ภู
มันใช้เวลานานเกินไป
ไม้ไม้ภูห้าตีกี่ทีตายพี่
ไม่รู้ครับแต่ตีลูกขี้อย่างเดียวส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่ถึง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 สุด
คือคือต้อง
damage อ่ะไม่ถึงสุด damage อ่ะ
ต้องหวังคีย์ใช่ปะ
ใช่บางที พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะพี่ไม่เคยใช้พี่ไม่เคยโดนตีด้วย เคยโดนตำรวจชนไหนสัตว์แป๊บเดียวไปเลยทีเดียวเลยอ่ะที่นู่นอ่ะ โดนชนอ่างกำแพงทีหัวแตกเลยเรียบร้อยนอนแอค และที่นู่นแม่งอุ้มกันแม่งไม่ใช่ว่ามึงวิ่งไปแบบอุ้มแบบเราได้นะเว้ยมันต้องห่อศพห่ออะไรก่อนนะเว้ยเฮีย
คือการ
ไม่พูดถึงเรื่องที่ไหนนะ
คือมึงตีปุ๊บแล้วมึงจะอุ้มเลยไม่ได้นะเว้ยมึงต้องนั่งห่อศพอีกแม่นั่งห่อศพดูอนิเมะ เรียบร้อย
อ้าวหอสมมีสิทธิ์อนิเมะด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีต้องมีต้องมี
ก็คือต้อง ต้องชนะไฟท์ถูกป่ะพี่แต่มันยากใช่ไหม
ต้องมี item อ่ะเออยากมันเป็นไปได้ยากเว้ย คือถามว่าฉันไม่ต้องไม่ต้องชนะ fight ก็ได้แต่มึงต้องหาจังหวะดีๆอ่ะในการนั่งห่อศพแล้วมันจะเป็นถุงศพมึงถึงจะอุ้มได้เว้ย ในกรณีที่มึงจะอุ้มได้คือห่อศพหรือห่อเตียงพยาบาลเตียงพยาบาลก็คือแบบ อุ้มให้อุ้มได้เฉยๆไปหาหมออะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะอุ้มหายต้องต้องต้องเป็นต้องเป็นที่ห่อศพและที่ห่อศพมันต้องใช้เงินแดงสองพันห้าต่อหนึ่งชิ้น
แต่อุ้มหายไม่ได้
นึกออกปะมันไม่ใช่แบบมึงอุ้มสวยๆได้ไม่ได้อะนึกออกปะ
เงิน เงินแดงหาจากการขายยาอย่างเดียวถูกไหม
ถูกหาเงินเงินแดงงัดร้านขายยาเงินแดงขายยาขายได้ไม่ห้าร้อยเองนะ
เชี่ย
ใช่ครับ
นี่คือยายา
แต่ยาพวกพี่เก็บกันมาแล้ว เก็บกันมาแล้วกำลังทำมันอยู่ตอนนี้ มันดีตรงที่ว่ามีแก๊งอื่นที่นู่นช่วยด้วยไงคนรู้จักมันเยอะ
เออพี่บิลลี่ครับพวกผมไป NTR ช่วยเต็มที่อยู่แล้วครับพี่
เรารู้อยู่แล้วน้องเรารู้มือกันอยู่
ครับ
เพราะอย่างอ้วนอ่ะ จะเอาน้องๆไปหมดอะพี่อ่ะมันกลัวมีปัญหาเรื่องวีซ่าเรื่องเดียวถ้าเกิดว่าเป็นไปได้คนที่มีวีซ่าอยู่แล้วอะไปต่อได้ก็ดี จะได้ไปกันหมดได้นึกออกปะ
อ่าครับ
แต่กูรู้แค่ว่าตอนนี้ชักลี่ไม่ตอบแป๊บนึง
ไม่ไม่ใช่ว่ามันนอนแล้วเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่คุยอยู่ เพราะที่นู่นมันโหดตรงที่ว่าแก๊งแม่งไม่มีจำกัดคนนี่แหละไอ้สัตว์
ไม่มีสภาไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย คนที่ควบคุมคือแก๊งไม่ใช่ตำรวจมันเมืองโจรอ่ะ
เชี่ย
มันคือที่ที่พี่ของไอคอนเนอร์เคยจากมา จำได้เวลา feel นั้นอ่ะ นะคอนเนอร์
เมืองเมืองเมืองที่แบบชนิดแบบว่าฟาร์มฟาร์มก็มี
ดูเดือดเดือดแบบเดือดเลย
ผมฟาร์มอยู่ก็โดนส้นตีนได้อ่ะฟาร์มมีเฉยก็โดนส้นตีนได้อ่ะเป็นแบบนั้นเลย
ขึ้นรถไม่ทันก็ตาย
ถูก แม่งเอ้ยเออเนี่ยกูจะเอาให้มึงกระเสียแล้วก็ไอคอนเนอร์เนี่ยไปดูไปดูงานก่อนตรงนู้น แต่พี่บอกก่อนนะว่าว่าอันเนี้ยย้ำ
พี่พี่ส่งอันนี้ผมปะส่งพีได้ปะ
หืม ส่งอะไรตมเหรอ
พีเอพีตมไอพี
ได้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  แต่พี่บอกก่อนนะว่าไปอะไปในฐานะ ดี ดับเบิลยู นะอ้วน
รู้เรื่องฮะ
พี่จะได้เห็นน้องอ้วนคนเดิมของพี่ละ อ้วนสูตรขาว
<laughs>
อ้วนสูตรขาวกระดาษอู่
ฮะกระดาษโอคืออะไร
เอ้านี่กระดาษหมู่บ้านไงหมู่บ้านนู้นนี่จำไม่ได้เหรอ เสียทักอันนี้ผมมาหน่อยดิ
อะไรเอ่ย
น่ะอันนั้นน่ะรู้อยู่ตมทักมาหน่อย แล้วก็บอกก่อนนะว่ากาชาเติมได้บินเดียวต่อหนึ่งคนนะ ต่อหนึ่งคนบินเดียวเท่านั้น
บินเดียวต่อหนึ่งคน
ใช่ สำหรับ new player ได้แค่บินเดียว คือถ้าเกิดมึงเติมแค่ร้อยลูกมึงก็จะได้แค่ร้อยลูกแค่นั้นมึงเติมเพิ่มไม่ได้ กาชาจากกาชามันก็ช่วยได้ไม่เยอะอะแต่มันก็ช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งกาชามันเปิดนานมากนะเว้ยมันเป็นกาชาแบบเก่าอะที่เราเคยเปิดกันนะจำได้ปะ
โอ้โหเหี้ย
โห
ผมช่วยกันเปิดอะสิบกว่าคนนะเมื่อวานนะ หนุ่งหน่วงเลยอะ ผมเปิดของผมเองห้าร้อย
ตอนไหนหมดอ่ะ
อ๋อเจ็ดโมงยังไม่หมดเลยครับเสี่ยผมไปนอนก่อนตรงนี้ แบ่งกันเปิดคนละห้าร้อยลูกอะ สิบกว่าคนยี่สิบยี่สิบสามสิบคนอะ แต่ถ้าอยากไปอะก็ต้องเติม แต่ผมก็ไม่อยากให้แบบไปไปเติมกันเยอะไงนึกออกปะ เพราะมันหาได้อะ สุดท้ายความคิดผมผมก็คือมันยังหาได้อะ แค่ใช้เวลานิดนึง
หา มันหาได้ทุกอย่างแต่มันต้องเรียนหนังสือแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างมันหาง่ายเว้ยมันแค่ต้องเรียนมันยากมันคือเรียนหนังสือเว้ยเพราะมันวันหนึ่งมันจำกัดเว้ย แค่นั้นแหละ
ถ้าไปที่โน่นนะต้องเจี๊ยบว่าต้องเรียกเจี๊ยบว่ารุ่นพี่นะเพราะเจี๊ยบอยู่เป็นเด็กปีสี่
เอ้ยใช่เหรอพี่ก็ปีสี่นะเจี๊ยบ
อ๋อเดี๋ยวเจี๊ยบจะขึ้นปีห้า
เออแล้วแม่งเฮี้ยตรงที่ว่าเกาะแม่งต้องขึ้นปีห้าแล้วแม่งต้องใช้แต้มแสนห้าไอสัตว์
ใช่แล้วมันหนักตรงไอ้นี่แหละปีห้าสายแสนห้านี่แหละ
ที่เราที่เราจะเสียเปรียบเขาก็คือเกาะ เขาเหมือนมีเลือดสองหลอดอ่ะ มึงคิดไว้แค่นี้เลย นี่แหละเหตุผลที่พี่อยากให้มึงทำไม้
ทางเดียวที่จะชนะ เราต้องทำไม้เท่านั้น
ใช่
เกาะไม่ไหวหรอก
พี่ไม่ไม่ไม่อยากให้อ้วนทำปากฉลามไง ขนาดสวิปเบสเจอกันเองอะสวิปเบสเจอกันเองใส่เกาะแม่งกว่าจะแทงกันตายฮะ แล้วเสี่ยคิดว่าเสี่ยจะเอาใครไปบ้างครับ
เนี่ยครับมีอะไรเดี๋ยวกลับไปคุยกันเนี่ยสิบคนใช่ไหม
เสี่ยเข้าดีซีมาก่อนท่าน นั่นแหละอ้วนก็ให้น้องๆไปต่อวีซ่าก่อนละกันคนที่มีอยู่อะ
เข้าห้องไหนอะพี่ เข้าไปดิสเอ้ยหลายๆคนน่าจะมีดิสอยู่แล้วน่าจะมีดีซีอยู่
ถ้าต่อเหาะต่อไม่พี่ไม่พี่ไม่รู้ว่ะถ้าเกิดต่ออะ เพราะตอนนี้กูรู้สึกว่าพระเจ้าที่นู่นจะไม่ว่างเลยสักคนเนี่ยตอนนี้
เข้าไอ้ห้องนะอ้วนไวรัสหลุดอะเห็นปะ
อ่ะพี่
มันมันให้พิมพ์ทิ้งไว้ใช่ไหมพี่
แล้วพี่แล้วพี่แล้วพิมพ์ไปว่าขอต่อไวรัสแค่นั้นแหละ
เรื่องเหมือนถ้าหลุดมันของหายหมดนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้
หลุดหลุดถ้าเกิดว่าสิบวันไม่รักษาทุกอย่างที่มีมันหายหมดน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เจี๊ยบรู้มาแค่นี้ละ
เฮ้ยพี่แต่ผมมียศในดิสอยู่แล้วนะเป็นประชากร
ใช่ผมก็มี
นี่มันเข้าได้เลยปะ
เข้าไม่ได้พี่ผมเคยเคยเข้าอยู่ตอน
ลองได้ไหมไอไป
มันมัน มันขึ้นว่าไม่มีอนุญาตอะ
แอนดิวไปลองให้พี่หน่อยดิ แอนดิวไปลองให้พี่หน่อยได้ปะ
ไอ้ ไอ้เนี่ยลองลองลองเข้าเลย
เอ้ยแอนดิวหรือเนอร์ไม่ใช่แอนเนอร์เหรอ
เอ็นเอวีเท่าไหร่อ่ะ
วี
ให้มันเข้าได้พอให้มันเข้าได้พอ
อะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเมืองนึกว่าเมืองเต็ม
เมืองนี้สองพันเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้พี่
ลองให้หน่อยลองให้หน่อย
ว่า ไม่โดนปรับเหมือนเดิมว่าถ้าเบิกรถตรงนี้
พี่รีบเบิกได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้อง พี่ให้
ได้เบิกได้เบิกได้หลับ
ทานโปรดของด้วย
เบิกเลยพี่อนุญาตเฉพาะตอนนี้ ถ้าจะเบิกรถไปไหนไปเบิกก่อนได้เฉพาะตอนนี้นะ ไม่มีใครตอบเลยวะ กูเศร้าว่ะ
ดูอยู่เลยอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อนะ
แต่เอาจริงๆอ่ะก่อนมาถามผมรู้คำตอบเสียอยู่แล้วแล้วเว้ย
เสียเขาจะย้ายเรา
เนี่ย
ก็ซิล่า เจ เค อ่ะ
เอ้า โอเคตู้ผักใส่ไล่ส่งตัวเองนะ
ไม่ได้ผักใสก็เสียผลรถ เจ เค อ่ะกลางหลังอ่ะ ตั้งแต่อีสปอร์ตอ่ะ
แล้วไปนู่นเสียเสียอยู่ เจ เค ทำไงไม่กลับมาเงี้ย
เลอะเทอะเหี้ยมึงอะ
เฮ้ย โคตรตึง
กูกลัวว่าเสียจะไปติดน้องไอศครีมที่นู่นอ่ะดิ
เฮ้ย
นะ อะไรเหรอ
เดี๋ยวไปเจอเขาใส่ปีกใส่ใส่แหวนนิดหน่อยแล้วชอบเขาไม่เอานะเสีย
เฮ้ย
มีเยอะเหรอ
คือลือเลยปะคือแบบว่า
เอาสเต็กเอาสเต็กมีปะ
ขาวจั๊วเลยอ่ะที่นู่นอ่ะเสียงขาวจั๊วเลยหมดเลยอ่ะ
เก้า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 
เสียงหวานเลยอ่ะน้ำตาลเลยอ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคอนเนอร์ พี่เลี้ยงให้อยู่เขาไม่มีใครตอบเลย
แข็งอยู่ ก็คืออะไรวะ
อ๋อเสียอีกอย่างนะครับที่นู่นมีเราด้วย อย่าให้ผมเสียเติมอัดกาชาของไปขายไปเที่ยวเราอย่างเดียวนะ ไม่เอานะ
อ๋ออ่ะอันนี้เสียบอกในเมื่อวานแล้วครับว่าอยากไป เรื่องเราอ่ะ
เสียเขาอยากไปตั้งแต่ก่อนพี่มาชวนอีก
พี่อ้วนพี่อ้วน
ว่าว่า
หรือเปล่า
ใช่หรอ
เออชวนผมตู้ปะ เจเค
โอ้นะ
ไปอย่างเดียวเลย
ไป
ใช่เหรอ
อะ ชวนไปแฟมอย่างเดียวเลยอะ
ชาวบ้านบอกมาพี่
โอเค ไทเนอร์เข้าได้คนหนึ่งก็น่าจะเข้าได้มั้งคนที่เคยไปซ้อมกับ
ว่าไงอ่ะ
เจ เค อ่ะ
ถ้าผมก็น่าจะเข้าได้ แต่ว่าขอต่อไว้แล้วอะ
ก็น่าจะเข้าได้
ถ้าคนที่เคยไปเข้าได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาปะ
ก็น่าจะเข้าได้เกือบยี่สิบ
เข้าได้นะอ้วนต้องไปต่อวีซ่า
ไอ้เนยไม่ต่อมันก็เข้าได้พี่
ใช่ปะเออ
ต้องเติม V ใช่ปะ
ใช่
แต่จริงๆพี่เห็นที่นู่นเขาก็ไม่ค่อยเติมกันนะ เพราะมันเข้าได้แทบตลอดอะ
แต่ประเด็นเติม V อะผมอ่านดูอะเติม V ยุ่งยากจัดเลยอะ พี่มีแบบว่าโอนโอนให้อย่างเดียวไหม มีไหมแบบวิธีง่ายๆสะดวกสะดวกแบบนี้
ไม่รู้มันจะไปรู้ไหมล่ะ ถ้าก็จะมึงจะเติมก็เติมแบบคนเดียวเติมให้ทุกคนไปเลยอะไรเงี้ยน่าจะไหวอยู่ถ้างั้นอะ
เดือนหนึ่งน่าจะเรื่องจบอยู่มั้ง
คิดว่า ถ้าเรามีของไวกดเขาได้ไวอ่ะก็แป๊บเดียวเว้ย เพราะพี่ก็ไม่ได้อยากทิ้งอยู่แล้วที่เนี่ยเพราะพี่ก็ยังเข้ามาทุกวันทุกวันแค่พวกมึงไม่เห็นเฉย
อืม
ตามไม่นี่ดิ
เขาไม่ตอบเลยว่าไอ้สัส งั้นเดี๋ยวเสียกลับไปนี่ก็ได้ครับกลับไปคุยกับน้องๆก่อนก็ได้ว่าจะเอาใครมาบ้าง
ได้ ได้ได้
ที่เราเราคุยกันในนู้น
ครับ
ส่วนอ้วนก็จัดการเรื่องน้องๆกันแล้วกันนะขาดเท่าไหร่ขาดเหลือเท่าไหร่ก็บอกพี่แล้วกัน
ได้ฮะยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปฮะ
อืม เข้าไปคืนนี้เลยก็ได้
ใช่พี่เดี๋ยวเข้าไปคืนนี้นะ
ส่วนคอนเนอร์มึงต้องรอว่ะเฮีย
เราต้องหาวิธีเติมวีกัน
ถ้ามึงไปหมดก็ดี กูจะได้ไม่เหงา อ๋อและอย่างเงินแดงเก็บรถไม่ได้นะ
เก็บตู้ได้ไหม
เก็บตู้ได้แต่เก็บรถไม่ได้
แล้วตู้ทำกุญแจยากไหม
กุญแจใช้เงินมันต้องตีบัตรดำก่อนนะครับบัตรดำครั้งหนึ่งใช้เงินใช้เงินสองหมื่นเงินเขียวสองหมื่นเงินแดงเจ็ดพันห้า แล้วก็เพชรหนึ่งเม็ด
แสดงว่าไม่ได้มีตู้ทุกคน
ถูก มันก็จัดแจงกับน้องๆดีๆแล้วกันพี่ว่า
โอเคฮะเดี๋ยวว่ากันพี่เดี๋ยวเจอกันที่นู่น
ตามนี้รู้เรื่อง เดี๋ยวคอนเนอร์อยู่ก่อน ที่น้องตอบ
โอเคพี่
ไปลองเข้าเดี๋ยวพะ
ไปไหนวะ
พี่อ๊อฟแล้วพี่อ๊อฟ
แล้วมากับใครอ่ะ
หายไปไหนวะลูก
ไอ้ลุง
หายไปไหนอ่ะ
ให้เบิกรถได้พี่
ข้างในนะเว้ย
ข้างหลังเบ้า
ประเด็นคือเขาไม่ตอบเลย
ลงนะเว้ย
อันนี้พี่ดำไปด้วยเหรอพี่ที่นี่
เห็นว่าครับ เห็นแกเข้าไปโพสทวิตเตอร์อยู่
ผมอยากได้ยินเสียงบัฟพี่ดำแล้วไม่ได้ยินจะปีแล้วมั้ง
รอเฮียอะไรครั้งล่าสุดก็นู่น ตอนไปดาวอ่ะ
ตอนไปดาวอะผมผมไม่ได้ไปตอนนั้น
อันนั้นติดหีไง
ที่ไหนให้ติดถามก่อน
อันนี้ไงบุญมีรถแล้วเนี่ย
หรือรอพรุ่งนี้ไหมพี่รอพี่เอกมา
ขอบคุณสิบแปดดาวครับ เอางั้นก็ได้น้อง
อะไรนะครับพี่
เอางั้นก็ได้ไม่อยากรอ
ใช่ใช่
เออสุดท้ายมันก็ต้องรออยู่ดีว่าเขาไม่ตอบเว้ย
ใช่พรุ่งนี้ก็ได้
เออทักไปให้ตอบนะไอ้สัตว์
โอเคครับพี่ไปครับ